เจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเชร็คถูกโจมตีระหว่างเดินทางข้ามมิติ และสูญเสียพลังวิญญาณทั้งหมดไป ทุกคนจึงรวมตัวไปที่ดินแดนน้ำแข็งและไฟสุดขั้วเพื่อค้นหาชิ้นส่วนแห่งต้นกำเนิดมารักษาเสี่ยวโหลที่บาดเจ็บและฟื้นฟูพลังวิญญาณของตนเอง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ปี่ปี่ตงผู้ทะเยอทะยานไม่หยุด เริ่มบุกไปยังดาวต่างๆทำให้โลก Mini World ประสบกับอันตรายที่ไม่เคยมีมาก่อน
ไปค้นหาให้ทั่ว
เพื่อที่จะเอาชนะปี่ปี่ตง เราจำเป็นจะต้องฟื้นฟูพลังวิญญาณให้ได้ก่อน
ถ้ามีสัตว์วิญญาณในดินแดนสุดขั้วแล้ว ดินแดนในตำนานอีกแห่งก็น่าจะช่วยฝึกพลังได้เหมือนกัน แต่ เทพนกกระเรียน ท่านบอกพวกเราได้ไหม มันมีอะไรเหรอ บอกมาเลย ดินแดนในตำนานนั้นอันตรายเกินไป ไม่มีใครเคยรอดมาก่อน
เพื่อที่จะชนะปี่ปี่ตง ไม่ว่าอันตรายแค่ไหน พวกเราก็ไม่กลัว ลุยกันเลย
ลุยกันเลย เมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ ไปกัน
รู้สึกคุ้นเคยจัง